เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างล่างกันนะคะเพื่อนๆนะคะ อุ้ยดอกไม้สวยจังเลย เรามาดูรถกันใกล้ๆดีกว่าเนาะ นางเห็นดอกไม้ก็ไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆ นางก็จะรีบเข้าไปซูมนะคะ สวยมากค่ะ ตอนนี้เราก็เดินลงไปนะคะ เราจะไปเดิน park กันนะคะเพื่อนๆ ข้างล่างก็จะเป็น park สวยค่ะ มีอ่า มีอ่าเรียกอะไรล่ะ แม่น้ำอะค่ะ แม่น้ำคลองซอยอะค่ะ ไม่ใหญ่นะคะ เล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นเป็นร้านอาหารคนจีนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นร้านถ่ายรูปนะคะ แกลเลอรี่ค่ะ มาแล้วเราลงมาข้างล่างกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้สวยจังเลยดูนะคะ อุโมงค์ต้นไม้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะเดินไปที่อุโมงค์ต้นไม้กันเนาะ อันนี้เรามาเดินที่อุโมงค์ต้นไม้กันนะคะ สวยนะคะ เหมือนเราเดินในอุโมงค์เลยนะคะเพื่อนๆ อากาศดีดีโชคดีมากเลยนะคะ ที่ฝนไม่ตกนะคะ มาไหมคะ มาเดินกันต่อไหมคะ อุโมงค์สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ อุโมงค์ต้นไม้นะคะ เช้าๆอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ ไม่แน่ใจต้นอะไร น่าจะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ใบสีใบสีอ่าใบสีน้ำตาลน้ำตาล แดงๆอะค่ะ อันนั้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะทีมเรานะคะ เดี๋ยวมองหาก่อนทีมเราอยู่ไหนเอ่ย อันนั้นค่ะ <laughs> อันนั้นก็จะเป็นทีมเรานะคะ มีหลานน้อยด้วยนะคะ หลานน้อยอยู่มาเดินด้วยนะคะ ก็ถ่ายดูรอบๆค่ะ แดดมาแล้วค่ะ แดดมาแล้วค่ะ แล้วเราจะไปข้ามสะพานกันนะคะ เห็นสะพานไหมเอ่ยนะคะ สะพานตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานกันนะคะ เห็นสะพานไหมคะ